ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาพบกับกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับวันนี้มีสินค้า เข้ามาใหม่ครับด้านหลังของกับผมนี้คือ สามหนึ่งสอง อี อาร์มพิเศษแท็กใหญ่ครับย้ำอาร์มพิเศษแท็กใหญ่ตัวนี้เป็นอาร์มแท้จากโรงงานกันเลยทีเดียวเชียวและที่แน่ๆมาพร้อมกับใบแท็กเจ็ดสิบเซนครับตัวนี้สภาพมาสวยนะครับกับ สามหนึ่งสอง อี ขีดสองนะครับอ่า E นี่จะมีขีดหนึ่งกับขีดสองนะครับตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับก่อนที่จะขึ้นไปเป็นตัว F นะครับตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ common rail นะครับดูสีสันอันนี้มาเดิมๆทั้งคันครับเดิมๆทั้งคันกันเลยทีเดียวเชียวนะครับและที่แน่ๆตัวนี้ไมล์ชั่วโมงมาน้อยมากๆกับไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ body ทุกอย่าง มาครบสมบูรณ์ครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยกระแทกนะครับมาสวย กับ สามหนึ่งสอง อี นะครับโอ้ อันนี้คาดเทานะครับไม่ใช่คาดแดงนะอันนี้ตัวใหม่ล่าสุดคาดเทานะครับ ภายในนะครับตัวนี้ มาสวยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนี่ แบตเตอรี่ทุกอย่างมาสมบูรณ์นะครับตัวนี้มาสวยกับ สามหนึ่งสอง อี นะครับนี่ นะครับตูดนะครับนี่ตัวนี้มีกล้องมองหลังมานะนะมีกล้องมองหลังมานะครับตูดนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ชื่นชอบในเรื่องของการทำสีเก็บเอาครับเก็บแค่ทรายล่างเก็บเฟรมแล้วก็เก็บหน้าอาร์มทุกอย่างเก็บใหม่ขึ้นมาก็สวยครับนี่ แต่ body body เดิมๆสวย ครับ อิฟนี่ดูปั๊มไฮดรอลิกครับนี่ ปั๊มไฮดรอลิกเงางามแบบนี้นะครับเดิมๆไม่มีรอยแก้ไม่มีรอยปรับแต่งนะครับตัวนี้มาสวยกันเลยทีเดียวเชียวตัวนี้เป็นยูโรห้าแล้วนะนะครับตัวนี้ท่อเสียเป็นระบบยูโรห้าครับเป็นแบบ ตัวมีท่อแซกเนาะ อันนี้เช่นเคยครับคาดเทา นะครับ body ต่างๆสวยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีน้องหนิมกันเลยทีเดียวเชียวช่วงล่างมาเต็มๆครับกับใบแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับเครื่องยนต์ มาสวยนะครับช่วงเครื่องยนต์มาสวย นะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูปั๊มกับ control ก่อนแล้วก็ตัวนี้นะครับไม่มี ไม่มีกล่องไม่มีก้อนนะไม่มีก้อน safety นะครับนี่ นะครับตัวนี้ไม่มีก้อน safety นะนะครับตัวนี้มาตรงกันเลยทีเดียวเชียว นี่ครับดู ปั๊ม control ครับสวยเลยนะครับตัวนี้มาสวย body ด้านบนนะครับ สวยกิฟนะครับน้องหนิมยังไม่รับประทานนะครับ มาสวยสันเก๋ง มาสวยมากมากครับ ดูเครื่องยนต์ครับ อึส นี่ เครื่องยนต์มาสวยครับ กระปุกน้ำก็ยังสวยงามอยู่นะครับยังไม่แตกลายงา นะครับ มีคราบดำตรงนี้หน่อยนะครับก็คือเวลาเติมน้ำมันเครื่องมันจะจะชอบหกนะครับอันนี้เรายังไม่ได้อัดฉีดหนักนะ มาสวยครับเครื่องยนต์ สี่จุดสี่ นะครับนี่ ดูถ้อยเสีย สวยๆครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหา นะครับรถขุด สิบสอง ตันนะครับนี่แนะนำคันนี้เลยครับ Caterpillar กับ สามหนึ่งสอง อี นะครับตัวนี้มาสวยครับ ดู body ชุดเก๋งนะครับนี่เดิมๆหมด แล้วก็ ซีลกระบอกครับนี่ แต่ไม่มีรอยแกะนะครับนี่ ยังไม่มีรอยแกะยังไม่มีรอยเปลี่ยนครับ เดิมๆครับ แต่เวลาเอาเลยเราต้องทำการเปลี่ยนซีลให้ท่านใหม่นะครับนี่ นี่นะครับเดี๋ยวต้องมีการเปิดซิงด้วยน้ำมือเรานะครับ สายเดิมหมดนะครับสายเดิมหมดเฟรม นะครับเฟรมยังดำเมี่ยมอยู่เลยนะครับ จุดเฟรมนะครับกระจก สายล่างนะครับเดิมๆ นะครับภายในเก๋ง นะครับ ภายในเก๋งก็สวยครับ ประตู อันนี้ไม่มีน้องหนิมเลยนะครับ นี่ มาสวยนะครับชั่วโมงการทำงาน สี่สองสามครับ ก็มองหลังชัดแจ๋วนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ สวยครับ เดิมๆ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเดี๋ยวเราจะรอระบบให้ดูนะครับ อึ๊ส โอ้ อันนี้เร่งอยู่ที่ห้าเอาผมจะเร่งที่สิบเลยแล้วกัน นะครับ ออโต้ครับ แน่นๆนะครับคันนี้ เมื่อกี้ครับ สวิงครับ อาร์มครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างมาสมบูรณ์นะครับเปิดไฟหน่อย อ่าเปิดไฟครับ ความเร็ว ผมว่าความเร็วได้พอๆกับซิมิโตโม่ครับ นะครับแล้วก็ที่แน่ครับตอนนี้ได้อาร์มพิเศษนะครับ มงกีที่เป็นทรงใหม่แล้วนะครับมงกีเป็นทรงใหม่แล้ว โอ้นิ่ม ได้ยินแต่เสียงฟันนะครับ ก็แก๊กก็แก๊ก อ่ะเดี๋ยวผมปิดประตู นี่เสียงในเก่งครับทีนี้เงียบเลยครับ โอ้เงียบ เร็วดีครับ นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่พลาดคัน อ่าสามหนึ่งสอง อี คันที่แล้วไปนะครับคันนี้ท่านได้ ผมได้มาใหม่อีกหนึ่งคันครับกับชั่วโมงน้อยๆ สี่พันสองร้อย ครับ ตัวคันที่แล้ว ขายไปไปชั่วโมง แปดพัน แปดพัน กว่าๆนะครับคันนี้ สี่พัน กว่า นะครับ สี่พันสองร้อย นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจก็กิ้งกลางสอบถามเข้ามาได้ครับนี่ โอ้ โอ้เร็วดีครับ เบรกก็นิ่มดีนะครับเนี่ยเบรกไม่กระชากเลยเนี่ย นะครับ หายดีครับ แอร์เย็นช่ำนะครับ เดี๋ยวลองเต่ากระต่ายให้กันหน่อยดิ นะครับเต่ากระต่าย เต่าครับ กระต่ายครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ นี่ สวยครับคันนี้ นะครับก็ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นนะครับขนาดสิบสองตันเนาะนะครับ สิบสองไหมครับสิบสามก็แนะนำคันนี้อ้าวไฟคันนี้ไม่ติดเหรอ ฝั่งนี้หลอดขาดเปล่า ติดกี่ดวง ติดหมดนะครับสามดวงนะครับไม่ติดหนึ่งดอกหนึ่งดวงนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับคันนี้กับเจ้า แคท สาม หนึ่งสอง อี นะครับขีดสองนะครับคันนี้กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้มากับอาร์มพิเศษแท็กใหญ่นะครับสวยๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับและที่แน่ๆนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสนใจสอบถามมาได้ครับตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ครับกับผมบ่าวโจ้เมืองอุบลยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ